สวัสดีครับอาวุโสทุกท่านนะวันนี้เรากลับมาพบกันทุกวันอังคาร สิบเก้านาฬิกายังคงอยู่ในซีรีส์ของการศึกษา พระอรรถธรรมนะครับของ ท่านเฉลิมเฉินต้ากูในหนังสือมหาพลานุภาพนะครับวันนี้เราก็อยู่ในบทของการศึกษาในเรื่องของบันทึกธรรมวจนะปฏิปทาอดีตอริยเมธาซึ่งเป็น บทบันทึกของพระโอวาทต่างๆของบรรดาอริยะในอดีตนั่นเองก่อนหนึ่งก็ด้วย สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณฝ่าเบื้องบนพระคุณของพระอาจารย์บารมีธรรมท่านอภิการรองธรรมาธิการเมตตาส่งเสริมจากท่านเสียหนังสือแล้วก็อาวุโสทุกท่านช่วยกันชี้แนะนะครับวันนี้เราก็มาศึกษากันในเรื่องของ พระโอวาทของอดีตอดีตอริยะทั้งหลายนะครับ อันนี้เริ่มต้นที่ท่านจูเก๋อเหลียงนะครับปฏิปทาแห่งกัลยาณชนสงบนิ่งเพื่อบำเพ็ญตน ประหยัดใช้เพื่ออุ้มชูคุณธรรมมิใช่สมถะไซ ไม่มีที่จะมุ่งมั่นสว่างแจ้งได้มิใช่สงบนิ่งเงียบสบายไม่มีที่จะบรรลุไกลได้ อันการศึกษานั้นพึงสงบนิ่งปัญญาชนก็พึงศึกษา มิใช่ศึกษาไซไม่อาจ กว้างปัญญา มิใช่สงบนิ่งไซไม่อาจสำเร็จการศึกษา อันนี้ก็คือเป็นปฏิปทาของกัลยาณชนในเรื่องเกี่ยวกับด้านการศึกษานะครับ ที่เรียกว่ากัลยาณชนก็คือจะต้องมีธรรมะมีคุณธรรม มีกิริยาอาการสงบนิ่งแจ่มใส ขณะสงบนิ่งก็คือใจตรงสำรวมกายบำเพ็ญใจกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงจิตญาณชีวิตของเขาจะประหยัดและกินง่ายอยู่ง่าย ไม่ฟุ้งเฟ้อหรูหราไม่สิ้นเปลืองสุรุ่ยสุร่ายแยะยิ่งไม่ทิ้งขว้างข้าวของให้เสียหาย สงบนิ่งแจ่มใสไม่ยึดหมายได้จึงจะบำเพ็ญใจปลูกฝังคุณธรรมได้ จึงจะใจตรงสำรวมกายจึงจะประหยัดไม่ฟุ่มเฟือยจึงจะกล่อมเกลี้ยงบำรุงเลี้ยงใจของเธอและคุณธรรมของเธอได้ แม้หากไม่ได้ลดละเรื่องชื่อลาภ ก็จะไม่อาจหาคำพูดหรือการกระทำใดๆแสดงให้เห็นจิตใจแท้จริงของเขาได้ จะบอกว่าใจของฉันดีอย่างนั้นดีอย่างนี้เลียนแบบอริยเมธากัลยาณกัลยาณชนอย่างนั้นอย่างนี้มีธรรมะมีคุณธรรม แต่หากเขาไม่ ได้สมถะลดละโลภอยากชื่อลาภ ยังคงหวังลาภสักการะยังคงยึดมั่นตามติดอย่างนี้ไม่ดี ฉะนั้นหากไม่ลดละนะครับไม่สมถะลดละชื่อลาภก็จะไม่อาจแสดงให้เห็นน้ำใสใจจริงไม่อาจแสดงให้เห็นจิตภายในที่บำเพ็ญของเขา หากใจคอไม่สบายก็ไม่อาจอดกลั้นได้ก็จะไม่อาจแกร่งกล้าอดทนต่อสิ่งจูงใจ ต่อความทุกข์ทุกอย่างภายนอกด้วยเช่นกันไม่มีจิตใจที่สงบนิ่งเงียบสบายใจเบาอารมณ์ร้อน ประสบเรื่องอะไรใจก็ไหวคลอนก็คือไม่อาจเข้มแข็งแกร่งกล้าอดทนต่อความผิดหวังไม่สมใจทุกอย่างจากภายนอกได้ ฉะนั้นหากไม่ใช่ใจสงบนิ่งเงียบสบายแล้วก็ไม่อาจจะบรรลุก้าวไกลได้นะครับ ใจคอไม่สบายไม่อดกลั้นก็ไม่อาจทนต่อสภาพความทุกข์ยากเจ็บปวด ถูกรบกวนทุกอย่างจากภายนอกก็จะไม่มีทางสำเร็จการสำเร็จงานยิ่งใหญ่ยาวไกลได้ เมื่อใจเบาอารมณ์ร้อนเรื่องอะไรนิดหน่อยก็หวั่นเกรงถดถอย ก็คิดจะเลิกบำเพ็ญไม่ปฏิบัติไม่ทำแล้ว อย่างนี้ก็ไม่อาจบรรลุความสำเร็จหรือไม่อาจสำเร็จงานใหญ่ได้ การศึกษาเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างด้านฝีมือด้านธรรมะ ไม่ว่าศึกษาเรียนรู้อะไรล้วนจะต้องสงบใจตั้งใจจริงใจจะต้องสงบนิ่ง แล้วยังจะต้องเจาะจงใจเบาอารมณ์ร้อนเรียนอะไรก็ไม่สำเร็จ เธอจะเรียนอะไรก็ตามผู้หญิงเรียนตัดเสื้อผ้างานช่างงานฝีมืออะไรก็ตามใจสงบลงไม่ได้ เธอจะเรียนอะไรก็เรียนไม่ได้ จึงกล่าวได้ว่าจะศึกษาใจจะต้องสงบนิ่ง เราเขียนลายมือหนังสือศิลปะพู่กันจีนตัวบรรจงเล็กใหญ่ เขียนด้วยใจเบาอารมณ์ร้อน ยิ่งเขียนด้วยยิ่งจิตใจยิ่งยุ่งเหยิงเหมือนหญ้ารก จะฝึกเขียนอย่างไรก็เขียนดีไม่ไม่ดี จะเพราะใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว เธอดูคนที่เขาเขียนได้สิ เสมอต้นเสมอปลายสงบนิ่งอย่างนั้น ยิ่งเขียนยิ่งมีความประณีต ถ้าเธอไม่สงบนิ่งแล้วก็ผู้ใจพู่กันจีนนั่นอย่างไรก็เขียนไม่ได้ การศึกษานั้นหากมีแต่ปัญญาความสามารถชาญฉลาดมาก แต่หากขาดความพยายาม ปัญญาความรู้ก็มีวันหมดสิ้นได้ ฉะนั้นการศึกษาไม่จำกัดขอบเขตได้นั้นจะต้องมีปัญญาดีมาแต่กำเนิด บวกกับการศึกษาเรียนรู้ในภายหลัง ฝึกฝนเคี่ยวกรรมให้มาก ศึกษาเรียนรู้ให้มาก ปัญญาความสามารถเพลิดเพลินจึงจะใช้ได้ไม่จบสิ้น มีความชาญฉลาด มีทั้งปัญญา เธอไม่ได้พยายามไปเรียนรู้อย่างผู้คงแก่เรียน เธอไม่ได้พยายามไปทุ่มเทความตั้งใจ ฉันจบมัธยมปลายแล้ว ฉันอยากเรียนมหาวิทยาลัย แต่ใจไม่สงบนิ่งแจ่มใส ใจไม่สงบนิ่งเงียบสบาย ก็จะตั้งใจเป็นหนึ่งไม่ได้ เธอไม่ได้พยายามทุ่มเทความตั้งใจ เธอสอบเข้าไม่ได้แน่นอน เธอไม่พยายามไปศึกษา ก็จะไม่อาจเติมเต็มความรู้ได้ ไม่มีทางศึกษาได้ดี ก็ไม่มีทางก้าวหน้า จะศึกษาให้ได้ความสำเร็จยิ่งบรรลุผลอุดมคติก็เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เช่นกันนะครับ นี่คือความหมายของ อริยะนะครับที่ได้เมตตาไว้ให้เราได้รับฟังนะครับ ต่อมาครับในฉบับต่อมาในเรื่องของบันทึกธรรมวจนะปฏิปทาอดีตเมธาอริยเมธานั้นนะครับ ในเรื่องของตอนนี้เป็นเรื่องของท่านปราชญ์จูซี นะท่านปราชญ์จูซีมีความคิดดังนี้นะท่านปราชญ์จูซีบอกว่าห่างกันแต่เป็นปราชญ์แม้ไกลไม่ละจาก ใกล้ชิดแต่ผิดธรรมแม้ใกล้ให้ละทิ้ง ไม่หวังได้ผู้คนที่ ผู้ที่คนชื่นชอบแต่หวังได้ผู้ที่คนยำเกรงไม่หวังได้ผู้มีประสิทธิภาพถูกใจฉันแต่หวังผู้มีประสิทธิภาพเอื้อคุณธรรมแก่ฉัน แก้ไขความผิดมีค่าด้วยกล้าหาญป้องกันความผิดสำคัญที่ขยาด สองประการเนื่องกันจากนั้นบำเพ็ญขัดเกลาความเลวได้จริงเข้าถึงมโนธรรมสำนึกเข้าถึงคุณแห่งการเทิดทูนคุณธรรมนี่คือสิ่งที่ท่านปราชญ์จูซีได้ชี้แนะไว้ให้อนุชนคนรุ่นหลังได้ ศึกษาแล้วก็นำไปพิจารณาปฏิบัติตามนะครับ ในตอนนี้นั้นเนี่ยท่าน เชนเหลินเฉินต้ากูของเราก็ได้อธิบายว่าท่านปราชญ์จูซีเป็นนักปราชญ์วิทยาศาสตร์ธรรมชาติในสมัยราชวงศ์ซ่งและราชวงศ์หมิง ท่านเป็นปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่สอบได้บัณฑิตหลวง เคยเป็นขุนนางในรัชสมัยพระเจ้าเกาจงฮ่องเต้พระเจ้าเสี่ยวจงฮ่องเต้พระเจ้ากวงจงฮ่องเต้และพระเจ้าหมิงจงฮ่องเต้รวมสี่รัชสมัย ท่านเป็นผู้ที่มีความรู้มากท่านทุ่มเทให้กับการศึกษาพระคัมภีร์ซื่อซูอู่จิงนะครับซื่อซูอู่จิง ทุกชุดอย่างลุ่มลึก เต็มที่วิสัยการเรียนรู้ของท่านก็คือให้ถึงที่สุดต่อหลักธรรมให้ถึงที่สุดในจิตญาณ ให้เข้าใจถ่องแท้ต่อการศึกษานั้นแล้วก็น้อมตนปฏิบัติให้เห็นเป็นจริง เรียกร้องจากตนเองซื่อตรงชัดแจ้งเป็นจริงฉะนั้นในยุคสมัยราชวงศ์ซ่งอันเป็นยุคที่ปรัชญาธรรมกำลังเฟื่องฟูนั้นท่านปราชญ์จูจื่อได้รวบรวมผลงานยิ่งใหญ่ที่บรรดานักปราชญ์ธรรมนักปรัชญาธรรมชาติทั้งหลายได้กล่าวไว้เป็นผลงานใหญ่ทั้งหมด ซึ่งหลังจากที่ท่านได้ละสังขารไปแล้วฮ่องเต้ได้สถาปนาให้ท่านเป็นปราชญ์ที่ได้รับการบูชาในมหาวิหารหลวง มหาวิหารท่านจอมปราชญ์ขงจื่อ ในรัชสมัยพระเจ้าคังซีราชวงศ์ซ่งต่อมา ท่านได้รับพระราชทาน สถาปนาสูงขึ้นลำดับหนึ่งเป็นสิบในนักปราชญ์ใหญ่ในรุ่นใหม่นะครับคนรุ่นหลังยกย่องท่านว่าจูฝู จื่อ แม้ท่านจะไม่ใช่ผู้ที่ท่านจอมปราชญ์ขงจื้อถ่ายทอดวิชาให้โดยตรงแต่ท่านก็ได้เข้าสู่อริยวิหารรับการบูชาด้วยท่านปราชญ์จูจื่อควรคู่อยู่ในอริยวิหารอีกทั้งยังได้รับการยกย่องว่าเป็นปรมาจารย์จูเหวินกง ท่านได้รวบรวมปรัชญาข้อคิด ที่แจงคัมภีร์ซื่อซูของแต่ละปราชญ์เมธีรวมทั้งของตัวท่านเองด้วย คัมภีร์ซื่อซูที่เรานำมาศึกษากันในปัจจุบันล้วนได้จากการที่ท่านรวบรวมได้นั่นก็คือแจงโดยท่านจูจือนั่นเองนะครับซื่อซูก็คือคัมภีร์ เมิ่งจือคัมภีร์ต้าเสียคัมภีร์จงยงแล้วก็คัมภีร์ลุนอีเนี่ยนี่สี่คัมภีร์ซึ่งท่านท่านจูจือก็เป็นผู้ที่ได้รวบรวมฟื้นฟูขึ้นมาใหม่นะได้รับการยกย่องเป็นอย่างมาก ในเรื่องนี้นั้นเนี่ยท่านจูจื่อได้อธิบายให้ปรัชญาข้อคิดไว้มากจริงๆสาระก็ดีมากเหลือเกิน จะเป็นเรื่องวิถีแห่งจิตญาณการเข้าถึงธรรมะการปลูกฝังคุณธรรมการกล่อมเกลี้ยงคุณสมบัติของความเป็นคนการวางตัวการจัดการต่อสิ่งต่างๆทุกอย่างดีมากทีเดียว คนที่คุณธรรมสูงส่งดีงามแม้จะมีความสัมพันธ์กับเราไม่ว่าจะอยู่ห่างไกลหรืออยู่ใกล้ แม้ห่างจากเรามากเราก็ต้องหาทางที่จะไปสนิทชิดใกล้คนที่มีคุณธรรมสูงส่งไม่ว่าไกลแค่ไหนเราต้องไปหาทางศึกษาเรียนรู้สนิทชิดใกล้กับท่านเพราะเขามีคุณธรรมความดีมีความสามารถช่วยเหลือเราได้อย่างแน่นอน นะครับ สำหรับคนที่เกี่ยวข้องกับเราใกล้ชิดแต่ไม่มีความดีงามสูงส่งไม่มีความสามารถไม่มีคุณธรรมไม่กล่อมเกลาตนเองแม้จะอยู่ใกล้ชิดเรามากเราอย่าได้ไปมาหาสู่โดยไม่จำเป็น นี่คือความหมายของคำว่าใกล้ชาติเป็นสีแดงใกล้หมึกเป็นสีดำ ใกล้ชิดคนที่มีคุณธรรมสูงส่งดีงามเราจะเสียคนไปไม่ได้คนเลวก็คือคนไม่ดีไม่กล่อมเกลาตนเธอใกล้ชิดกับเขานานๆเข้าก็จะเหมือนกับเขาคำพูดประโยคนี้สำคัญมากเลยทีเดียวนะครับ ต่อใครก็ตาม นะพระองค์ได้เมตตาต่อไปว่าต่อใครก็ตามไม่ควรเลือกใช้คนที่ได้รับความชื่นชอบเป็นเกณฑ์ ทุกคนชื่นชอบเขามากเขาชอบแสดงตัวชอบเจรจาติดต่อพูดคุยประสานงานได้เก่ง ถ้าเราจะเลือกไม่เลือกเพราะเขาเป็นคนที่ใครๆชื่นชอบแต่เราอย่าเลือกอย่างนี้เป็นเกณฑ์แต่เราต้องใส่ใจว่าข้อดีความสามารถที่เขาได้รับความยำเกรงคืออะไรเพราะว่าอะไรเพราะว่าทุกคนนั้นล้วนมีข้อบกพร่องบางคนชอบแสดงตัวเหมือนบทประพันธ์แต่งหน้าเจรจาเก่งวาทีดีฉลาดแต่ไม่แน่ว่าใครๆจะชอบเราจะต้องใส่ใจคนที่ทำให้ใครๆเคารพยำเกรงทำให้เขาเคารพยกย่องข้อดีความสามารถคืออะไรเราต้องดูที่จุดนี้ คนคนนี้ทุกๆคน ชอบเขาเขาพูดเก่งวาทะดี การปฏิคมรูปลักษณ์ดีหมด เราไม่ใช่ต้องการคนด้วยท่าทีนี้ที่เราต้องการก็คือคนคนนี้มีข้อดีอะไรคนคนนี้เป็นที่เคารพถึงกับยำเกรงเขาเขาจะต้องมีคุณความดี แต่ไม่แน่ว่าได้กล่อมเกลาจิตใจฉะนั้นต้องระวัง ท่าทีของเราต่อใครๆจะเรียกร้องให้เขาตามใจเราทุกอย่างทั้งหมดไม่ได้เช่นคนที่เอออคล้อยตามเราไปทุกอย่างหากเรียกร้องให้เขาถูกใจเราทุกอย่างเช่นนี้ก็ไม่เหมาะนักอะไรก็ดีดีดีสุดท้ายไม่แน่ว่าจะดีจริงนะครับ เพราะฉะนั้นพระองค์ทรงเมตตาว่าให้ใส่ใจที่เขาช่วยเสริมสร้างคุณธรรมบำเพ็ญแก่เราได้ ช่วยเราสร้างบุญได้ช่วยเราสร้างคุณธรรมได้อย่างนี้เราควรใกล้ชิดเขาเฉียนเหลินก็ดีเตี่ยนฉวนซือก็ดีผู้น้อยก็ดีทุกคนยอมรับหมดอย่างนี้ก็ไม่แน่ว่าจะถูกต้องเรารู้แก้ไขความผิด รู้ผิดไม่แก้ไขอย่างนี้ไม่ดีเรารู้ความผิดกล้าหาญแก้ไขถ้าหากเราไม่มีโทษผิดบาป เรายังจะต้องป้องกันระวังไว้จะต้องรอบคอบระมัดระวังขยาดก็คือกลัวไม่กล้าจะพูดจาทำการใดก็เหมือนเดินอยู่ในใกล้ขอบเหวลึกเหมือนเหยียบแผ่นน้ำแข็งบางระมัดระวังตัวตน คนที่จะแก้ไขความผิดจะต้องป้องกันระวังความผิดซ้ำ แยกแยะสิ่งจูงใจให้หลง จำแนกข้อเท็จจริงจะต้องมีปัญญาเข้าใจหลักสัจธรรมเป็นธรรมะจะก้าวต่อไปหากมิใช่ให้ถอยห่าง หากถูกต้องตรงตามหลักธรรมไปทำไม่ถูกต้องเราไม่ทำบำเพ็ญละเลิกความชั่วร้ายได้รู้จำแนกสิ่งจูงใจให้หลงได้เช่นนี้จึงถึงขั้นมโนธรรมสำนึกถึงขั้นกุศลผลบุญเทิดทูนคุณธรรม การพูดกับการกระทำก็ล้วนเป็นหนึ่งเดียวกันแต่ก่อนไม่ดีค่อยๆเปลี่ยนแปลงจากไม่ดีให้กลายเป็นดีไปถึงอุดมคติ นี่ก็คือการบำเพ็ญละเลิกความชั่วร้ายรู้จำแนกสิ่งจูงใจให้หลงได้ถึงขั้นมโนธรรมสำนึก ถึงขั้นบุญกุศลผลบุญเทิดทูนธรรมได้ทุกอย่างล้วนจากไม่ดีไปสู่ดีดีแล้วจะต้องดียิ่งขึ้นทุกอย่างไม่มีที่ไม่ดีจึงจะมีผลถึงขั้นเทิดทูนธรรมะได้นะครับนี่คือคือความหมายของ สิ่งที่ท่านปาดจูจือได้เมตตาโดยที่ท่านเชียนเหลินเฉินตะกูของเราได้เมตตาอธิบายให้เราได้เกิดความเข้าใจกระจ่างอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็ เพียงพอแค่นี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยมาต่อกันในตอนต่อไปครับนี่ก็อนุโมทนากับผู้ทุกท่านหากวันนี้ผู้น้อยพูดผิดพลาดไม่ครบถ้วนสมบูรณ์แต่ประการใดก็ขอฟ้าเบื้องบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้โปรดเมตตาให้อภัยนักธรรมอาวุโสทั้งหลายได้โปรดส่งเสริมชี้แนะครับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ